ถ้าผมก็รู้สึกว่าผมไม่ได้กดดันอะไร ไม่อยากไปโฟกัสว่าพี่เขาเคยทำอย่างนู้นอย่างนี้ แต่ว่าเราจะทำให้มันดีเหมือนกัน อยากจะ เดินตามรอยเท้าของตัวเองมากกว่าอะไรเงี้ยครับ ทีมซัปโปโรเป็นทีมที่เล่นเกมรุกสนุกครับผมอยากจะเข้าซ้อมเข้าร่วมทีมให้เร็วที่สุดครับก็อยากจะเล่นกับเพื่อนนะครับจริงๆก็ดีใจแหละครับแต่ว่าก็ไม่คิดว่าเขาจะสนใจพอได้ยินข่าวก็รู้สึกว่าดีใจที่จะมีทีมซัปโปโรเขาสนใจในตัวเราอะไรเงี้ยครับก็รู้ว่าเป็นลีกที่ดีที่ในเอเชียครับก็เป็นลีกที่ผมอยากจะมาทำตามความฝันด้วยอะไรเงี้ยได้ออกมาเล่นในเจลีกก็เป็นอีกความฝันของผมครับ ทุกครั้งที่ไปเจอทีมในญี่ปุ่นก็ เจอความสามารถที่มัน มากขึ้น เจอบอลที่มันเร็วขึ้นอะไรเงี้ยแท็กติกที่มันเขารัดกุมขึ้นของทีมญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็ทำให้เรารู้สึกว่าเจอทีมในญี่ปุ่นเนี่ยเป็นงานยาก แล้วก็มัน challenge ตัวเองด้วยอะไรเงี้ยครับได้มา ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงก็รู้สึกว่าดีที่จะได้ มาสัมผัสแบบจริงๆรอบนี้อะไรเงี้ยก็ปรึกษาพี่เจครับเรื่องซัปโปโรเรื่องที่อยู่สภาพอากาศต่างๆอะไรเงี้ยว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับพี่เจก็แนะนำมา เยอะพอสมควรถ้าผมก็รู้สึกว่าผมไม่ได้กดดันอะไรก็อยากจะทำให้มัน เหมือนเป็นเส้นทางของตัวเองมากกว่าไม่อยากไปโฟกัสว่าพี่เขาเคยทำอย่างนู้นอย่างนี้แต่ว่าเราจะทำให้มันดีเหมือนกัน อยากจะ เดินตามรอยเท้าของตัวเองมากกว่าอะไรเงี้ยครับผมอยากจะพาทีมไปให้ได้ไกลที่สุด ไม่ว่าผมจะช่วยทีมได้มากน้อยแค่ไหนก็อยากจะมีส่วนหนึ่งที่จะพาทีมไปได้ให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับชาวไทยแล้วกันแล้วก็ที่เมืองซัปโปโรช่วยเชียร์ผมด้วยครับก็ผมจะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดเพื่อทีมครับ